สวัสดีครับ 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 เจอกันอีกแล้วนะครับ ร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ ร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ มีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ ร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ มีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะครับ มีพระเครื่องครับ มีท้าวเวสสุวรรณครับ มีท้าวเวสสุวรรณมาแนะนำมานำเสนอครับ ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ ท้าวเวสสุวรรณเนื้อผง ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีเนื้อผงครับ มีมาแนะนำนะครับ พร้อมบัตรด้วย มีมามีมาแนะนำพร้อมบัตรด้วย ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ รุ่นเทพสถิตนะครับ พิมพ์รุ่นแรกย้อนยุคเนื้อผง ปีสองห้าหกสามครับ พิมพ์รุ่นแรกย้อนยุคเนื้อผงครับเนื้อผงมีทั้งสีขาว แล้วก็สีแดงแบบนี้ครับ เดี๋ยวดูที่สีขาวก่อนนะเนี่ย ท้าวเวสท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี ท้าวเวสต้องหลวงพ่ออิฐเลยบอกได้เลยว่าท้าวเวสเนี่ยต้องหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีเลย ท่านได้โด่งดังมาก ท่านได้โด่งดังมากครับ โด่งดังมาก ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีเนื้อผงนะครับ แบบนี้เลย นอนกล่องเลย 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 หน้ากล่องเขียนว่า ท้าวเวสสุวรรณ โทษครับ หน้ากล่องเขียนว่าเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับจตุมหาราชิกา พิมพ์ทรงจำปีย้อนยุคปีสองห้าสี่ห้า รุ่นเทพสถิตนะครับจัดสร้างปีสองห้าหกสามนะครับ แบบนี้นะครับนี่ ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่ออิฐนะครับวัดจุฬามณี รุ่นเทพสถิตเนื้อผง พิมพ์รุ่นแรกย้อนยุคนะครับพิมพ์รุ่นแรกย้อนยุคเนื้อผง ใครที่กำลังมองหาท่านท้าวเวสอยู่ ไม่ควรพลาดนะ ใครที่กำลังมองหาท่านท้าวเวสอยู่ไม่ควรพลาดนะ ไม่ควรพลาดนะนี่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีหลวงพ่ออิฐนะครับเนื้อผงนะ ราคาพิเศษเลยวันนี้ราคาพิเศษเลย ราคาพิเศษเลยวันนี้ราคาพิเศษเลยบอกได้เลยว่าราคาพิเศษมีสองเนื้อนะครับมีทั้งเนื้อสีขาวนะ เนื้อสีขาวแบบนี้ เห็นไหมครับท้าวเวสหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีเป็นแบบนี้เลยนะ ท้าวเวสหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีเป็นแบบนี้เลย ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังมีรอยมีรอยปั๊มนะมีปั๊มยันไว้นะ ท้าวเวสหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี พร้อมบัตรรับประกันพระแท้นะครับมีทั้งสีขาวและสีแดงนะ สีขาวและสีแดงสีแดงเป็นแบบนี้นะครับ สีแดงเป็นแบบนี้ สีแดงเป็นแบบนี้ ทั้งสีขาวและสีแดงนะ ท้าวเวสหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีปีสองห้าหกสามนะครับ แบบนี้แบบนี้เลย ใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะมีบัตรมาด้วยนะมีบัตรรับประกันพระแท้มาด้วยนะ มีบัตรรับประกันพระแท้ด้วยนะเฉพาะค่าบัตรเนี่ยเจ็ดร้อยบาทนะครับเฉพาะค่าบัตรเนี่ยเจ็ดร้อยบาทวันนี้มาราคาพิเศษเลยเฉพาะค่าออกบัตรเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ็ดร้อยบาทนะเฉพาะค่าออกบัตรเนี่ยใบละเจ็ดร้อยบาทนะครับและออกยุ่งยากมาก ออกได้ยุ่งยากมากแต่วันนี้มาพร้อมบัตรเลยมีทั้งมีมีท้าวเวสพร้อมบัตรเลยพร้อมบัตรรับประกันพระแท้ด้วยเดี๋ยวผมเอาราคาถูกกว่าบัตรเดี๋ยวรอฟังท้ายๆนะเอาราคาถูกกว่าบัตรแล้วกัน นี่ท้าวเวสหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ แบบนี้เลยพร้อมกล่องเดิมเลยพร้อมกล่องเดิม พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับพร้อมกล่องเดิมเลยแบบนี้เลย ท้าวเวสหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับรุ่นเทพสถิตพิมพ์ย้อนยุครุ่นแรกนะครับเนื้อผงปีสองห้าหกสามนะครับพร้อมบัตรรับประกันทุกองค์ทุกใบพร้อมบัตรรับประกันทุกองค์ทุกใบนะกล่องสีขาวก็เป็นเนื้อกล่องสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นพระสีขาวนะครับเป็นพระผงสีขาวครับกล่องเนี่ยพระสีแดงเนี่ยท้าวเวสสีแดงจะเป็นกล่องสีเหลืองนะไปแบบนี้นะ หนึ่งองค์นะ หนึ่งองค์หนึ่งกล่องพร้อมบัตรนะเอาหกร้อยห้าสิบบาท หนึ่งองค์หนึ่งกล่องพร้อมบัตรเอาหกร้อยห้าสิบบาทครับ ท่านที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นนะหกร้อยห้าสิบบาทฟังไม่ผิดครับราคาเดียวหกร้อยห้าสิบบาทราคาเดียวเลยหกร้อยห้าสิบบาทใครสนใจพิมพ์ปิดได้เลยนะใครสนใจพิมพ์ปิดได้เลยนะเอาองค์ละหกร้อยห้าสิบบาทพร้อมบัตรนะ หกร้อยห้าสิบบาทสีแดงก็จะได้บัตรพระจะคู่บัตรไปแบบนี้เลยนะพร้อมกล่องคู่บัตรไปแบบนี้เลยนะ พร้อมกล่องและคู่บัตรไปเลยนะหกร้อยห้าสิบบาทพอ หกร้อยห้าสิบบาทฟังไม่ผิดนะครับฟังไม่ผิดหกร้อยห้าสิบบาทไปแบบนี้เลย แบบนี้เลยหกร้อยห้าสิบบาทหนึ่งชุดพร้อมบัตรพร้อมพระหกร้อยห้าสิบบาทท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีปีสองห้าหกสามพิมพ์ย้อนยุคนะครับเนื้อผงแดง เนื้อผงแดงนะเนื้อผงแดง เขียนว่าเนื้อผงแดงตามหน้าบัตรนี่เลยบัตรเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ บัตรสามารถตรวจสอบได้นะครับเดี๋ยววิธีตรวจสอบบัตรนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูวิธีตรวจสอบบัตรนะครับเข้าไปที่ ไลน์นะเข้าไปที่ไลน์ วิธีตรวจสอบบัตรว่าบัตรแท้ไหมแบบนี้นะ เข้าไปที่ไลน์นะครับเข้าไปที่ไลน์นี่เข้าไปที่ไลน์ เข้าไปที่หน้าแรกนะครับเข้าไปที่หน้าแรกครับแบบนี้นะครับ เข้าไปที่หน้าแรกแบบนี้นะครับอืม เข้าไปที่หน้าแรกหน้าแรกแบบนี้นะครับแล้วก็ไปบวกเพื่อนนะครับ แล้วก็ไป คิว อาร์ Code นะครับแบบนี้นะ แล้วเราก็ไปสแกน สแกนแบบนี้ครับ ขึ้นแล้วครับเนี่ยขึ้นแล้ว สแกนแบบนี้ครับนี่ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวครับ วิธีตรวจสอบบัตรนะ บัตรรุ่นนี้ตรวจสอบง่าย บัตรจากการันตีพระเนี่ย ตรวจสอบง่ายเป็นบัตรรับประกันพระแท้นะตรวจสอบง่ายนะใบละเจ็ดร้อยบาท วันนี้ผมมาขายเนี่ยราคาต่ำกว่าทุนเลย ผมมาขายราคาขาดทุนให้ต่ำกว่าทุนให้เลย ขายแบบแบ่งปันเลยแล้วก็ประกันแท้ด้วยท้าวเวสหลวงพ่ออิฐนะครับ วัดจุฬามณีรุ่นเทพสถิตนะครับ พิมพ์ย้อนยุครุ่นแรกเนื้อผงแดงปีสองห้าหกสามนะ หมายความว่าองค์นี้นะ องค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับหมายความว่าองค์นี้เนี่ย มาขายขาดทุนให้ หกร้อยห้าสิบบาท ราคานี้หมดแล้วหมดเลยนะ ของมีจำนวนจำกัดนะหกร้อยห้าสิบบาทครับ เอาหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์ที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้าได้เลยนะ สนใจ add ไลน์ที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้าได้เลยนะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ add ไลน์เบอร์โทรกับเบอร์โทรกับ ID LINE เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ หนึ่งชุด หกร้อยห้าสิบบาท พร้อมบัตรนะ หนึ่งชุดแบบนี้ หกร้อยห้าสิบบาท พร้อมบัตร สนใจ add ไลน์ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะ add ไลน์ คิว อาร์ Code ด้านหน้าได้เลย แคปรูปไป add ไลน์ คิว อาร์ Code ด้านหน้าได้เลยนะครับ หรือเบอร์โทรนะ add ไลน์ที่เบอร์นะ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ด ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ด ก็คลิปนี้ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ